สวัสดีครับทุกคน เพื่อนๆชาวผญ๋าลายคำทุกคนนะครับ วันนี้ผมเอาข้าวมาสีนะครับนะใครไม่เคยเข้าโรงสีบ้างนะฮะ เพื่อนๆที่กรุงเทพหรือว่าที่ทางภาคกลางเราเนี่ยเดี๋ยวนี้โรงสีหายากแล้วนะครับ อันนี้เป็นโรงสีสมัยก่อนนะครับ สร้างมาเมื่อ 20 ปีก่อนนี่ใช้เงินประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ นี่เป็นไม้นะครับ เห็นไหมโรงสี นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากระบวนการทำงานเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยเนี่ยก็คืออันนี้ ยายเขาบอกว่าเสวียนข้าวเสวียนข้าวนะฮะอันนี้คือเอาไว้เก็บข้าวสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ เอาไม้ไผ่มาสานนะครับ สานให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ <coughs> ข้างล่างนี่ยังเป็นไอ้นี่เลยสาดผิวอยู่เลย นะครับ ข้างล่างนี่ยังเป็นสาดผิวอยู่เห็นไหมฮะ สาดผิวไม้ไผ่นะครับ อันนี้คือเก็บข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็เอาขี้วัวมาทาไว้นะครับ มายาไว้เพื่อกัน แมลงนะฮะส่วนตรงนี้เอาไว้กันนกมาสับนะครับ อันนี้เอาไว้กันนกนะฮะ อันนี้ก็คือแหใช่ไหมยาย นะฮะ นี่เห็นไหมครับ มีสองอันนะเราไม่เคยเห็นนะ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ช่วยกันกด like กด share กด Subscribe ด้วยนะครับ ลืมบอกทุกคนไปนะครับ ว่าผมอยู่ที่โรงสีบ้านแพะหลวงนะครับ ตอนนั้นที่มีรูปที่ทักกันมาเยอะๆเนี่ยนะครับ อันนั้นโรงสีบ้านดอยคลั่งนะครับ แต่ตอนนี้มาโรงสีแพะหลวงเพื่อเอ้ยมาเห็นนี่ไงเสวียนข้าวนะครับ เรายังไม่เคยเห็นนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ด้วยนะครับ ทั้งในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ อย่าลืม YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ